จะเป็นยังไง ถ้าน้องเอวา เสือตาแบ๊วกลายเป็นคนในโลก Minecraft เมียวซึ่งวันนี้ผมก็จะมาทำ skin Minecraft กันนะครับผมขั้นแรกผมก็จะทำการลงสีผิวให้กับน้องเอวาก่อนนะครับผม หลังจากที่ลงงานผิวเสร็จหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ จุดสีแดงๆที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย ก็คือจุดที่ผมได้ทำการ mark เอาไว้นั่นก็คือส่วนของใบหน้าของน้องนั่นเอง ต่อไปก็จะเป็นส่วนของเสื้อผ้านะครับผม ก็จะใช้เป็นสีส้มพาสเทลนะครับ แล้วเราก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้เลย และในส่วนของทรงผมเนี่ยก็จะใช้เป็นสีส้มที่เข้มขึ้นมาอีกนะครับ เพื่อไม่ให้สีผมเนี่ยมันเนียนไปกับสีชุดต่อไปแล้วก็ทำการตัดไปตอนทำดวงตากันเลย ในส่วนนี้เนี่ยผมก็จะกำหนดเป็นโครงของดวงตาคร่าวๆเอาไว้ว่าจะเอาแบบขนาดประมาณไหนอะไรแบบนี้นะ
Short, but I got so many blessings. Happy you were mine. It sucks that it's
หลังจากนั้นเราก็เริ่มลงสีขาวกันเลย ในส่วนของลูกตาเนี่ยก็จะใช้เป็นสีฟ้าเพื่อความน่ารัก และผมก็ทำการตัดไปตอนที่งานเสร็จเลยละกันเดี๋ยวคลิปมันยาวเกิน นี่พอเสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยน่ารักใช่ปะล่ะสำหรับใครที่สนใจอยากจะได้ skin นี้สามารถทักมาได้ที่ Facebook ของผมเลยลิงก์ Facebook ผมจะแปะไว้หน้าโปรไฟล์นะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย